บรรยากาศบนยอดเขาค่ะ เวลาจะสี่โมงเย็นแล้วแหละตอนนี้ บนยอดเขานะคะ แดดยังออกมาแดดอ่อนๆเนาะ นี่ แต่ก็ไม่ร้อนนะคะ ยังต้องใส่เสื้อกันหนาวอยู่นะ มองลงมาเห็นดอกไม้นี่สวยๆนะ เห็น เห็นดอกฟันสิงโตก็เหลืองแล้วค่ะ ดูสิทุกคน ก็เลยเดินมาดูดอกไม้ นี่ฟันสิงโต เกือบสิบดอกแล้วค่ะในสวนนี้ ดอกฟันสิงโตบานตรงนู้นก็บาน ดูดอกไม้สีเหลืองๆของแม่ Rin สวยมากเลยนะดูสิ โอ้ย สดชื่นจังเลย ดอกไม้บานเต็มเลยดูสิทุกคน ว้าว สวยมาก โอ้ สีเขาสวยเนาะ เนี่ย ตรงนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหก ประมาณสิบหกสิบเจ็ดดอกค่ะ บาน แต่ว่าดอกที่มันแห้งแล้วก็มี อยากดอกนี้แห้งแล้ว สวยงาม กอนี้ก็มี ห้าดอก แต่ยังไม่บานมากดูสิ ส่วนตรงนี้นะคะที่ปลูก ขยายพันธุ์ให้เขาลงมาด้านล่างดูสิ นี่ นี่ก็สวยสวยนะ โอ้ย นี่ นี่ ดู แค่นี้ก็ดีใจแล้วเนาะ เมื่อวานยังฝนตกหมอกลงอยู่เลยค่ะ พอมาวันนี้เห็นดอกไม้สวยๆนี่ก็แบบ ความรู้สึกมัน มันสดชื่น มันไม่อึมครึมเหมือนเมื่อวาน ดู ดูดอกนี้ น่ารักดี ดู อันนี้ก็ ดอกสีม่วงเนี่ย bluebell bluebell นะคะ ก็ขึ้นมาแล้วดู นี่ bluebell อุ้ย นี่ ดีใจได้เจอดอกไม้แล้ว นี่ตรงนี้ก็เป็นกลุ่มของ bluebell นะคะ นี่นะ นี่ สีม่วง เฮ้ย น่ารักเนาะ นี่นี่ ดูดอกไม้ตรงนี้อีก นี่ ยาวไปโน่นเลยค่ะ ขยายพันธุ์ให้เขาลงมาข้างล่าง มาถึงตรงนี้แต่ว่าตรงนี้ยังไม่บานเท่าไหร่นะ นี่ก็เริ่ม เริ่มกอใหญ่แล้วค่ะนี่นะ นี่ ส่วนอันนี้ที่เป็น ดอกไอริส ของคุณย่านี่ยังไม่ ยังไม่มีดอกเลยค่ะยังอันนี้อยู่นะ อืม นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นดอกทิวลิปที่ เอามาปลูกตั้งสองปีแล้วนะเพิ่งจะ แตกกอ แต่ว่า ยังไม่มีดอก ยาวไปทางนี้เลย มาสุดตรงนี้ก็จะเป็นดอกสีเหลืองที่มะริน เอามาขยายไว้ตรงนี้ โอ้ย ดอกตรงนี้ก็มีดูสิ ดอกไม้ตรงนี้ก็มีสวยมาก นี่ อุ้ย ดอกหญ้าตรงนี้ก็ขึ้นมาแล้วค่ะทุกคนนี่ ดอกหญ้า ขึ้นมาแล้ว <laughs> ว้าว ดีใจดีใจ แต่ที่อันไม่ขึ้นก็คือ หน่อไม้ฝรั่งเนี่ย ที่ปลูกปีที่แล้วนี่คือไม่รอดเลยค่ะ ไม่ขึ้นสักต้นเลย โอ้มีแต่เห็ดขึ้นตาม ตอไม้นี่ เห็ดอะไรเนี่ย แห้งแล้ว ตรงนี้ก็มีดอกไม้นะคะดูสิ สวยไหม โอ้ นี่ โอ้ยล้ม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  สวยงาม อุ้ย สวยมากเลยเนาะ โอ้ดูดู บานก็มี ยังตุมๆอยู่ก็มีเนี่ย เดี๋ยวพอบานหมดนี่ก็สีเหลืองกอเบลเลอร์เลยนะอย่างงามเลย ตรงนี้ก็มีนะคะทุกคนนี่ นี่ ตรงนี้ก็สวยดู โอ้ย ตรงนี้เป็นดอกเล็กนะ ดอกเล็กต้นพันธุ์เตี้ย แต่ออกเป็นกอแบบนี้ก็คือน่ารักมากเลยดู อืม หญ้าเริ่มขึ้นมาแล้ว เห็นหญ้าอย่างเดียวก็ดีใจแล้ว <laughs> ขอให้หิมะมันหมดไปเถอะ เพราะว่าอยู่อัดอั้นมานานแล้วนะ อันนี้ก็เป็นโรสแมรี่ค่ะ ดอกโรสแมรี่นะ บานเต็มเลย ดู สีม่วงเล็กๆ ไปดูกระเทียมป่าหน่อย กระเทียมป่าที่เอามา เอามาเสียบไว้ตรงนี้นะคะ ก็กำลังงามเหมือนกันนี่ นี่ กระเทียมป่านี่ กลัวแต่มันจะลามนั่นแหละ เดี๋ยวไม่แน่ก็อาจจะรื้อออกก็ได้พอ เอออาจจะรื้อออกก็ได้ค่ะ เพราะว่าเนี่ยมันเริ่ม มันเริ่มลามแล้ว มันจะลามไวมากเลยดูสิ <laughs> ต้นเล็กๆนี่ขึ้นมาเยอะแยะเลยดู นี่ กระเทียมป่า ยังไม่เก็บเพราะว่าในตู้เย็นก็ยังเหลือเยอะอยู่ค่ะ นี่ใบนี้อ่อนๆอยู่เลย เออดอกก็มาแล้วเนาะ นี่นี่ ดอกก็เริ่มขึ้นแล้วค่ะ อืม ดอกไม้ก็เริ่มสีชมพูแล้ว ดอกคาเมเลีย ดอกคาเมเลียนี่ แตกดอกแล้วก็มีค่ะนี่ คาเมเลียสวยๆเลย สวยๆนี่ สวยงาม ฟังเสียงนกกันค่ะทุกคน เสียงนกยามบ่ายนะ บรรยากาศ อากาศดีดีวันนี้นะ นู่น ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เพื่อนๆทุกคน ขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ